โอ้ ถ้ามันเป็นแบบนี้คือมัน
ใช่
คือมันเป็นดอกดี
มันมัน อ่า
มันจะเป็นดอกดี
ดอกดีแล้วก็
ดอก
มันชอบแสงแดดนะ
มันดอกใหญ่
ใช่ นี่ฝั่งทางนี้เฮ็ดบ่ทันได้แล้วเดะนี่
แต่ว่าถ้า ถ้าใบ ถ้าใบหลายก็คือมันไปเลี้ยงใบหลาย
เออ มันสิไปเลี้ยงใบหลายปุ๋ยอะนะก็เลย
มันก็เลยมันก็เลยบ่เป็นดอก
ใช่ เห็นบ่น่ะ
ต้องเฮ็ดให้มันเป็นแบบนี้
ใช่ เห็นบ่ พวกนี้มันสิเป็นดอกเบิดเดะที่เราเห็นหลายหลายนะ
แต่ฝั่งนี้นี่มีแต่ใบ
ใช่ เพราะว่าต้องดึงใบอีก
อืม
ต้องดึงใบ
น้อยน้อยแต่ได้หลายเนาะ เพราะว่าเดือน เดือนเม เมษา พฤษภา มันเป็นเดือนที่ร้อน
ใช่
พอมันร้อนดอกมะลิก็เลยออกดอกหลาย แต่ว่าฝั่งนี้ออกดอกหลายอยู่เดะล่ะเนาะ
นี่ หลายหลายสิได้อีกอยู่ แม่นบ่ล่ะ
อืม
นั่นน่ะต้นนั้นทันได้เก็บเลยนะ
อันนี้ค่ะ
นั่นน่ะข้างข้างทันได้เก็บหลายดอกอยู่
อืม
เก็บทั้งมื้อเหรอ
เออ
เก็บไปเรื่อยเรื่อย
มันก็ มันก็ดอกใหญ่อยู่เดะล่ะเนาะ
เห็นเห็นแล้วก็เก็บ มีผู้สั่งก็ เขาสั่งไว้โลหนึ่งเด้อก็ห่อ ผ้านิ่มๆเด้อ ใส่กระดาษนิ่มๆไว้ให้เขา
อืม
แน่นแน่นบ่ให้มันนั่นบานน่ะนะ
อืม
คันห่อบ่ดีมันก็สิบาน